แล้วก็สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องบ่าวนา channel นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนากำลังสิเดินทางไปเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟร้อนท์เนาะคือ ในบ่าวนาลงมาแต่ BTS ตากสินเนาะบ่าวนากำลังสิไปท่าเรือท่าทอนเนาะ เพื่อว่าสิได้ไปขึ้นเรืออยู่สาทรแล้วก็สิไป เอเชียทีคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องบ่าวนาสิเบิ่งเนาะหลังจากที่เราลงมาแต่ รถไฟฟ้า BTS แล้วเนาะเราก็สามารถย่างมาทางนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราย่างมาสิเลยเนาะพี่น้องย่างลงมาท่าเรือสาทรเนาะ ส่งฟรีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่า เพิ่นสิรับส่งฟรีหรือบ่ น่าสิฟรีเนาะพี่น้องเนาะไปเอเชียทีคเนาะ โอเคเนาะ ทางนี้ก็เป็นทางขึ้นเรือ เนาะเราสิเดินมาทางนี้ก็ได้หรือว่าเราสิขึ้นทางนี้ก็ได้เนาะ อ๋อ นี่ก็เป็นท่าเรือสาทรเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็นั่งรอเรือสาทรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ทางฝั่งนั้นเนาะสิเป็น Icon Siam เนาะตอนนี้ เราสิไปเอเชียทีคเนาะก็กำลังรอเนาะ ฟรีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบริการฟรีเนาะสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็รอเรือเพิ่นมาเนาะ ที่เห็นคนต่อแถวหลายๆก็เป็นแบบว่า เขาสิไป Icon Siam เนาะ Icon Siam ก็บริการฟรีกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะบ่าวนากำลังรอเนาะโอเคเนาะเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตอนขึ้นเรือกันเลยเนาะ ตอนนี้เรือกำลังออกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะทางไปเอเชียทีคเนาะ ตอนนี้บ่าวนาฮอดเอเชียทีคกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคนในเรือนี่สุดยอดเลยพี่น้อง นี่คือเอเชียทีคเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องบ่าวนายืนอยู่เอเชียทีคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่าวนานั่งเรือมาเรียบร้อยแล้วเนาะ บรรยากาศพี่น้องคนหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวนาเบิ่งเด้อ คนหลายแฮงอะไรรอพี่น้องเอ้ยแบบแน่นเลยแหละแบบแน่นแบบ สุดๆเลยนะ แบบคนมาแบบเต็มกันเลยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะว่าคนหลายขนาดใดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยววันหน้าจะ พายางเมืองเนาะพี่น้อง พายางเมืองเนาะบรรยากาศเนาะนี่ก็เป็นเรือนะพี่น้องเรือแบบ เรือสมัยก่อนนะพี่น้องที่พี่น้องเห็นน่ะก็สิเป็น สิงสาสวรรค์เนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะบ้านนาเอิ้นสิงสาสวรรค์เนาะ คนหลายแห้งเดี๋ยวบ่าวนาสิย่างมาตรงนั้นพี่น้องเด้อ คนหลายหลายแห้งอีหลีเนาะ บรรยากาศคนคึกคักแห้งพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวบ่าวนาให้เบิ่งรูปภาพเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นแบบว่าจับกั้งหรือคนงานนะพี่น้อง คนลากทอนไม้เนาะ มันพี่น้องเด้อคนหลายแห้งพี่น้องเด้อ วันนี้ก็เดี๋ยวกระโดดเดี๋ยวกระโดดว่าคน บรรยากาศมันดีนะพี่น้องฝนมันบ่ตกนะ เบิ่งพี่น้องข้างในเนาะ สามารถย่างเข้าไปได้เนาะแต่บ่น่าสิพาย่างเลาะแถวนี้ก่อน บรรยากาศมันได้ดีอีหลีเนาะพี่น้องบ่น่าให้เบิ่งกันเด้อ คนหลายเลยพี่น้องนะบ่น่าสิไปได้บ่เดี๋ยวลองย่างไปเด้อ เดี๋ยวก็รอคน คนหลายครับพี่น้องบ่น่าสิย่างไปชิงช้าสวรรค์ย่างยากเลยเนาะ ว้าว ห้าคนน้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องคนหลายแห่งหลายครับอ้อโต มนุษย์มารวมกันอยู่นี่เบิดพี่น้อง อ๋อ อ๋อพี่น้อง คนหลายเป็น สุดๆไปเลยพี่น้องสุดๆไปเลยเนาะ นี่เนาะน่าจะพายางมาข้างในเนาะนี่จะเป็นแบบของเด่นเล็กน้อยนะพี่น้อง ออกมาหายใจนิดนึงพี่น้องคนมันหลายอยู่ทางนั้นเนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนาสิมาให้เบิ่งชิงช้าสวรรค์ บ้านเขาเอิ้นชิงช้าสวรรค์ บ่ฮู้ว่าคนไทยเอิ้นอีหยังเนาะ ใหญ่แฮงเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนาสิให้เบิ่งเด้อ จริงๆแล้วพี่น้องสิเป็นแบบว่าเป็นซอยเป็นซอยเป็นโกดังโกดังนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวนาก็สิบ่ได้ย่างให้เบิ่งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนาสิพาย่างเลาะเบิ่งแต่บางบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนาก็บ่ได้พาย่างเบิดเนาะ นี่ก็เป็นย่านเจริญกรุงเนาะ ลืมบอกนะพี่น้องเนาะ เอเชียทีคนี่เพิ่นสิอยู่ในแถวเจริญกรุงเนาะ ถ้าบ่าวนาจำบ่ผิดเนาะ อยู่ประมาณเจริญกรุง 70 72 ถึง 76 นี่แหละ ถ้าบ่าวนาจำบ่ผิดนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในนะเนาะ เป็นบรรยากาศข้างในเนาะ สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตามร้านอาหารต่างๆก็สิคึกคักเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นใกล้วันหยุดแล้วเนาะ นี่เป็นโกดัง 6 เนาะเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาสิย่างไปข้างนอกดีกว่าเนาะเนาะ บ่าวนาก็สิบ่ค่อยเว้าปานใดเนาะเนาะ เพราะว่ามีเสียงเพลงเนาะเนาะ คือเว้าแหละ บ่อนนี้เป็นท่าเรือเก่าเนาะเนาะ บรรยากาศข้างนอกคึกคัก บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนาพามาเบิ่งมาชมเนาะ คนหลายแฮงอีหลีพี่น้อง หลายแบบหลายสุดๆนะ อาจสิแบบว่า แต่ว่าใกล้ๆวันหยุดเนาะ นี่ก็เป็นคนบางคนนั่งเนาะ บรรยากาศ ยอดเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างล่างบ่าวนามีเฮือเนาะ เฮือลำ เฮือสำราญนะพี่น้อง แบบว่าเฮือแบบว่ามีอาหารอิหยังเนาะ อยู่ข้างล่างบ่าวนาเนาะ คนหลายนะพี่น้องเนาะ ก็แน่นหนา เมื่อกี้นี่แฮงแน่นเนาะ คนเต็มเลยเนาะ ส่วนเฮืออยู่ข้างหลังบ่าวนานี่ก็เป็นเฮือสมัยก่อนเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นร้านอาหารบ่ เทิงเรือเป็นอันนั้นเนาะ ก็บรรยากาศก็ดีแฮงเนาะ โอเคพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนาก็สิพาไปเนาะ บ่อนใดที่แบบว่าบ่าวนาพอไปได้เนาะ บ่าวนาก็สิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งเนาะ ไปชมว่าบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครเนาะ หรือว่าบางบ่อนเนาะ บ่าวนาก็สิพาไปเบิ่งเนาะว่ามันสวยงามขนาดใดเนาะแม่นเนาะ โอเคนะแม่นเนาะ ตอนนี้บ่าวนาก็ยังอยู่ในเอเชียทีคอยู่นะแม่นเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาสิกลับห้องกลับบ้านแล้วได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เด้อ คือว่าแล้วผู้ใดอยากมาก็ ถ้ามาง่ายก็คือนั่ง BTS แล้วก็มานั่งเรืออยู่สาทรมาเอเชียทีคเลยเนาะ เพิ่นบริการฟรี แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนใดอยากมารถส่วนตัวหรือหยังเนาะ อยู่เจริญกรุง ประมาณเจริญกรุง 72 ถึงเจริญกรุง 76 นี่แหละ ถ้าว่าน่าจำบ่ผิดเนาะ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งใน Google Map ยังได้เนาะเนาะ ตอนนี้บ่าวนากำลังสิเดินทางกลับเนาะเนาะ โอเคนะแม่นเนาะ ตอนนี้บ่าวนาฮอดท่าเรือสาทรเรียบร้อยเนาะแม่นเนาะ บ่าวนาก็สิกลับบ้านกลับห้องคือเก่าคือเดิมเนาะแม่นเนาะ ถ้าผู้ใดอยากมาเนาะ คือบ่าวนาเว้าแหละ เพิ่นมีเรือฟรีเนาะ จากท่าเรือสาทรเนาะ ไปฮอดเอเชียทีคเนาะ หรือสิไป Icon Siam ก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นมีเรือฟรีเนาะ ส่วนเอเชียทีคนี่ที่อยู่ในซอยเจริญกรุง ประมาณเจริญกรุง 72 ถึง 76 เนาะเห็นเนาะ ถ้าผู้ใดมาทางรถส่วนตัวหรือว่ามาทางอันนะถนน แต่ถ้าผู้ใดสิมาทางอันนี้ก็สามารถมาลง มาลงเรืออยู่ท่าเรือสาทรได้เนาะ ผมมีบริการเรือฟรีเนาะเนาะ โอเคเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel ให้เด้อเด้อ มื้อนี้เนาะบ่าวนาก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วบ่าวนาก็สิกลับห้องไปก่อนเนาะ เจอกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย.